สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Orn's Kitchen กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำคุกกี้ไอศครีมค่ะ คุกกี้ไอศครีมวันนี้จะเป็นรสเรนโบว์นะคะ หน้าตาน่ารัก สีพาสเทลซะด้วย ทำไม่ยากเลยใช้วัตถุดิบแค่ ห้า อย่างเท่านั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้นะคะ ได้แก่ แป้งสาลี ตราบัวแดงค่ะ แป้งข้าวโพด สีผสมอาหารนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง และเนยสดรสเค็มค่ะ อัตราส่วนดูได้ใต้คลิปนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการเทเนยเค็มนะคะ ลงในโถตี วันนี้เราจะใช้ตะกร้อไฟฟ้าค่ะ ตีเนยให้กระจายได้เลยค่ะพอเนยกระจายตัวแล้วนะคะ เติมน้ำตาลไอซิ่งลงไป และตีต่อจนเนยขึ้นฟูค่ะจากนั้นร่อนแป้งสาลีและแป้งข้าวโพดลงไปในเนยได้เลยค่ะใช้พายตะล่อมแป้งกับเนยนะคะ ให้พอเข้ากันหมาดๆ และจากนั้นก็ตีด้วยตะกร้อไฟฟ้าต่อได้เลยค่ะ ในขั้นตอนการตีตอนนี้นะคะ ให้ตีพอที่จะหมดเม็ดแป้งก็พอนะคะ อย่าตีนานนะ ไม่งั้นเนื้อคุกกี้ของเราจะแข็งค่ะจากนั้นให้ทำการแบ่งแป้งออกเป็นสามส่วนนะคะ เท่าๆกันใช้วิธีการกะเอาก็ได้ค่ะ เราแบ่งออกเป็นสามส่วนแบบนี้เพื่อที่สองส่วนแรกนะคะ เราจะผสมสีผสมอาหาร และส่วนสุดท้ายใช้เป็นสีธรรมชาติค่ะ วันนี้สีที่ใช้จะใช้สีชมพูกับสีม่วงนะคะ เวลาหยดสีไม่ต้องใส่สีเยอะนะคะ ใช้อ่อนๆก็พอขนมจะได้ดูน่าทานค่ะ ใช้มือของเรานะคะ คลุกเคล้าสีกับตัวแป้งให้เข้ากันค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเห็นว่าเราจะได้เนื้อแป้งทั้งหมดสามสีนะคะ จากนั้นให้หยิบขึ้นมาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จับเรียงต่อๆกันแบบนี้นะคะ และใช้มือกดให้เป็นระนาบเดียวกันค่ะจากนั้นเราจะนำแป้งไปพักไว้ในช่องฟรีซเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำแป้งออกมาจากช่องฟรีซนะคะ คราวนี้เราจะทำการตักแป้งด้วยสกู๊ปตักไอศครีม ตัวนี้นะคะจะเป็นสกู๊ปที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สามเซนติเมตรค่ะ ใช้วิธีการตักเหมือนตักไอศครีมเลยค่ะ ขูดเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ใช้นิ้วกดแป้งลงไปให้แน่นค่ะ ถ้ามีส่วนเกินก็สามารถเก็บออกได้นะคะ จากนั้นก็ไปวางลงในถาดนะคะ ที่ปูด้วยกระดาษไขหรือกระดาษเทฟลอนกันติดเลยค่ะ ตักขนมจนครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ การอบคุกกี้นะคะ เราจะใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เป็นเวลา สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ขนมก็สุกแล้วนะคะ หอมฟุ้งไปทั้งครัวเลยค่ะ ให้เรานำขนมออกมานะคะ แล้วก็ตักเขาขึ้นมาพักบนตะแกรงให้เย็นเลยค่ะ จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟและอร่อยได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการทำคุกกี้ไอศครีม น่ารักมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ